ปีสองห้าสองสี่นั้น โรงเรียนเราได้เกิดใหม่ เกิดอยู่ในหว่างเดือนห้า มวลพี่น้องให้จื่อจำ บ้านดอนกอกชื่อนั้น ประถมศึกษาเปิดใหม่ แต่ก้าวไกลชื่อก้อง ปัญญากว้างก่ายเกิน แต่ละปีเรานั้นไปแข่งขันตั้งหลายอย่าง ได้รางวัลยอดเยี่ยมบ่มีย่อหย่อนไผ สอบโอเน็ตก็สอบได้ เรียนโรงเรียนดังตั้งหลายแห่ง ดอนกอกเราบ่แห้งแล้ง น้ำใจกว้างกว่าทะเล ครูอาจารย์ทุ่มเทให้ สอนนักเรียนบ่เหินห่าง ทางก้าวหน้าหมู่เจ้า ให้เราสร้างช่วยกันพี่น้องเอย
โรงเรียนบ้านดอนกอก ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนสุจริตให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริตของสำนักงานการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ โดยส่งเสริมการศึกษาเพื่อให้นักเรียนเป็นสุจริตชน มุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี ดำรงชีวิตสอดคล้องตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินการสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน เพื่อวางรากฐานการปลูกจิตสำนึกความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งเป็นกลไกในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตให้กับนักเรียน โดยผู้บริหารและครูเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ และขยายผลการดำเนินงานเข้าสู่ชุมชน รวมทั้งให้ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านดอนกอก และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับโรงเรียน โดยโรงเรียนบ้านดอนกอก ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนสุจริตตามมาตรฐานและตัวชี้วัดดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง การบริหารวิชาการ โรงเรียนมีการวางแผนการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน มีสื่อนวัตกรรมที่ทันสมัย มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการวัดประเมินผลนักเรียน และนำผลการประเมินไปพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้ส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมสภานักเรียน คณะครูโรงเรียนบ้านดอนกอก เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางราชการ ในการพานักเรียนไปร่วมกิจกรรมอย่างเคร่งครัด มีปฏิทินการปฏิบัติงาน เสริมสร้างวินัยทุกระดับชั้น ครูมีการนิเทศติดตามและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่สอง การบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านโนนกอก มีการดำเนินงานด้านการเงินการบัญชี และพัสดุถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความโปร่งใส และตรวจสอบได้ มีการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี ให้เป็นไปตามแผนงานโครงการที่ได้รับจัดสรรและอนุมัติตามระเบียบของทางราชการ ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมในการพิจารณาจัดสรรงบประมาณในแต่ละแผนงานโครงการ มีการเบิกจ่ายตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณของโรงเรียน มีการตรวจสอบรายงานผล ทั้งนี้คำนึงถึงการใช้จ่ายงบประมาณอย่างประหยัด คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด มาตรฐานที่สาม การบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาตนเอง สร้างขวัญกำลังใจ สนับสนุนงบประมาณ และสร้างความตระหนักเพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ ยกย่องชมเชย มอบรางวัลให้แก่บุคลากรที่ประพฤติตนเป็นแบบอย่าง ส่งเสริมให้บุคลากรนำผลงานที่เกิดจากการดำเนินโครงการโรงเรียนสุจริตไปใช้ในการพัฒนาความก้าวหน้าในวิชาชีพ มาตรฐานที่สี่ การบริหารทั่วไป โรงเรียนได้จัดบริการด้านอาคารสถานที่ แก่ครู นักเรียน ชุมชน ปรับปรุงภูมิทัศน์บรรยากาศภายในโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่นสวยงาม ปลอดภัย มีการดูแลบำรุงรักษา ปรับปรุงพัฒนาอาคารเรียนอาคารประกอบ ห้องเรียน ห้องเรียนพิเศษ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ และเอื้อต่อการเรียนรู้ มาตรฐานที่ห้า ผลลัพธ์และภาพแห่งความสำเร็จ จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนสุจริต ทำให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน โรงเรียนบ้านโนนกอก เกิดการพัฒนาตามคุณลักษณะของโครงการ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต ปลูกจิตสำนึกให้แก่นักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนและชุมชน เป็นสังคมสุจริต ไม่คอร์รัปชัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ เสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของทางราชการและส่วนรวม ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา ไม่ถือเอาสิ่งของหรืองานของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง มีความประหยัดอดออม ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะห้าประการ คือ มีทักษะการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์ อยู่อย่างพอเพียง และเป็นผู้มีจิตสาธารณะ
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน